อ ลูกหลานเอ้ย มาช่วยแม่ใหญ่ทำรุ่นดึงวะ ทำรุ่นเสาวรสนี่นะ นี่นะ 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 นะ แม่ใหญ่ปลูกเสาวรสได้งามงามลูกหลาน มาเด้อ มาเด้อ มาช่วยแม่ใหญ่ถากรุ่นถากหญ้า ทำรุ่นพืช รุ่นผักนี่นะ นี่ก็เป็นผักนะนี่นะ แม่ใหญ่จะเก็บไปจิ้ม มา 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 โอ้ย เดี๋ยวหยุดเคี้ยวหมากเคี้ยวพลูก่อนลูกหลานเอ้ย โอ้ย เจ็บหลังเจ็บเอว แม่ใหญ่เจ็บเอว อ้าย แม่ใหญ่เจ็บเอว มากินน้ำเย็นๆ กับแม่ใหญ่เด้อ ลูกหลาน บาดคอจวด อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้น้ำเย็นน้ำหวานจ้า แม่ใหญ่ก็ได้ ไม่ใช่ดอก นางลำยองเอามาให้นิดนึง นางลำยองเอามาให้ โอ้ย แม่ใหญ่เคี้ยวหมากก่อนเด้อ เดี๋ยวยกขาข้ามก่อน ยกขา กลัวจะโดนเคียอันนี้ เดี๋ยวเคียมันจะพัง เดี๋ยวเคียมันจะหลุด แม่ใหญ่เคี้ยวหมากก่อนเด้อลูกหลานเอ้ย แม่ใหญ่จะแนะนำเด้อ นี่ นี่ ออกดอกเต็ม งามอะหยะเลยเด้ นะ ประโยชน์ของเสาวรสเด้อลูกหลาน นี่ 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 มันมีลูกแล้วลูกหลาน นี่ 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 นี่ลูกมันนี่ เห็นไหมนี่ นี่ มา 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 มายื่นเครือมานิดนึงนี่ เห็นไหมนี่ ลูกใหญ่โอนโนนเลย นี่ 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 มา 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 ให้ลูกหลานดูจักนิดดู นี่ มีลูกแล้ว นี่ เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็ได้กินแล้ว ลูกหลาน ประโยชน์ของเสาวรส ทำให้เอ๋งงาม ทำให้เอ๋งไม่เฒ่าไม่แก่ เพราะว่าในลูกเสาวรสมีวิตามินซีสูง ต่อต้านเซลล์อนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล อร่อย มีรสชาติที่เปรี้ยว แล้วก็ประโยชน์จากเสาวรสมีเยอะแยะมากมาย ช่วยระบบการ ขอโทษนะ ช่วยระบบการขับถ่ายได้ดีนะจ๊ะ นี่ เสาวรสนี่มีประโยชน์มากมาย ยอด นี่ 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 เดี๋ยว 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 นี่ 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 ยอดของเสาวรสสามารถ เก็บแล้วเอาไปจิ้มน้ำพริกก็ได้ ลูกหลาน มีประโยชน์ แม่ใหญ่เอากินบ่อย แม่ใหญ่เป็นคนที่ไม่มีโรคไม่มีภัยนะจ๊ะ ไม่มีโรค สุขภาพร่างกายแข็งแรง แม่ใหญ่ก็เลยจะเอาสาระดีๆ มาให้ลูกหลานได้ชม นี่เห็นไหมนี่ นอกจากเสาวรสก็ยังมีเครือตำลึงดานี่นะ เห็นไหม ตำลึงนี่ก็มีประโยชน์มากมาย การกินอาหารของมนุษย์ เวลากินเราต้องกินผัก กินผักเพื่อไปช่วยระบบการย่อยของอาหาร ให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายได้ดี เดินไม่สนใจกันเลยเนาะลูกชอก เดินผ่านหน้าแม่ใหญ่เฉยเลย เดี๋ยวแม่ลูกฉันแต่ละคนนี่นะ อ่ะ ทีนี้นะจ๊ะ นี่ยอดของเสาวรสลวกจิ้มแจ่วได้อย่างนี้เลย กินแม่ใหญ่นี่กินข้าว อุ้ย กินข้าวได้ทีละหม้อเด้ลูกหลาน เดี๋ยวแม่ใหญ่จะเคี่ยวหมากจักหน่อยก่อนเด้อลูกหลานเด้อ ห่อหมากมาเคี่ยว พอหายเปรี้ยวปากนี่นะ โอเค หายเปรี้ยวปาก อ้าว หลานน้อยก็มาอีกแกะ มา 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 นี่ นี่ มาหาแม่ใหญ่มา โอ้ย นี่นะ นี่นะ คนฉวย คนฉวย คนฉวยของใหญ่ อันนี้คนฉวยของแม่ใหญ่ ดีๆ นี่นะ แม่ใหญ่อยู่ได้ก็อีตัวดีนี่เด้นี่นะ น่ารักกันนี่เนี่ย และแม่ใหญ่ก็มาแนะนำประโยชน์ของเสาวรส ปลูกเอาไว้ไม่ได้เสียหายเลยเด้จ้ะ มันก็จะออกลูกให้กินไปตลอด ลูกหลานเอ้ย ปลูกไว้เด้อ มีประโยชน์มากมายเลยนะ ยอดก็กินได้ ลูกก็กินดี ประโยชน์มากมี ควรปลูกติดบ้านเอาไว้ แม่ใหญ่บอก